อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละน้ำจิตน้ำใจที่มันมีอยู่เต็มสังคมไทยแบบนี้ทำให้สังคมน่าอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
กับภาพที่เจ้าของร้านขายข้าวมันไก่นะครับคุณผู้ชมครับเห็นคุณลุงเก็บของเก่าเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านอ่ะถ้าผมเป็นคนขายก็จะคิดว่าลุงน่าจะหิวเจ้าของร้านที่นี่ก็เหมือนกันก็เลยถามลุงว่าทานข้าวมันไก่ไหมครับปรากฏว่าสุดท้ายพอคุณลุงได้ทานข้าวมันไก่เพราะว่าเจ้าของร้านทำให้คุณผู้ชมมีภาพนี้เกิดขึ้นเป็นภาพที่คุณลุงเนี่ยก้มลงกราบ
อ
กราบแบืบขอบคุณจริงๆคุณผู้ชม
ม
ครับ
คืออันนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้แล้วเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเนี่ยนี่คือคนที่เขาไม่มีอะไรจะให้มีแค่การขอบคุณแบบก้มกราบแบบนี้เลยนะหลายคนก็เลยดูแล้วเออประทับใจเพราะคุณคุณอ่าเพราะคุณผู้ชมครับคุณลุงเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะไม่ใช่เดินมาแล้วก็มาขอกินข้าวเลยเอาจริงๆต่อให้เดินมาแล้วขอข้าวกินทางเจ้าของร้านเขาก็ใจดีอยู่แล้วเขาเข้าใจก็น่าจะให้กินแต่เนี่ยลุงเดินผ่านไปมาแล้วก็เหมือนกับ น่าจะแบบอยากกินนะแต่ก็เกรงใจเพราะรู้มันคือของขายของค้าของขายนะครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านเอาเรื่องนี้มาลงเอาไว้นะครับคืออย่างนี้ว่าพอเริ่มต้นเนี่ยเห็นคุณลุงเดินผ่านไปมาใช่ไหมก็เลยถามว่าทานข้าวมันไก่ไหมครับซึ่งลุงก็บอกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลุงไม่มีตังค์เออคุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วเราก็แบบสะท้อนใจลุงบอกลุงไม่มีตังค์เจ้าของร้านบอกไม่เป็นไรครับนี่ร้านผมเองเดี๋ยวผมเลี้ยงเลยนะลุงก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นขอสักหนึ่งถ้วยแล้วกันใส่โฟมมาให้ลุงก็ได้เสร็จปุ๊บเจ้าของร้านเนี่ยก็ทำเสร็จสรรพแล้วก็ให้คุณลุงไปแล้วสิ่งที่เจ้าของร้านพูดต่อไปก็คือว่าลุงถ้าเกิดรอบหน้านะลุงหิวอ่ะลุงแวะมาได้นะครับ
อืม
ลุงหันหลังควับกลับมา แล้วก็วางของแล้วก็ก้มกราบภาพนี้เลยคุณผู้ชมนี่แหละเจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะน้ำตาซึมเลยแล้ว ภาพที่เจ้าของร้านเอามาลงเนี่ย มีแฮชแท็กเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนี่ยพอเอาไปลงปุ๊บคนก็แชร์แล้วเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะเล่าให้ฟังในช่วงเริ่มต้นวันจันทร์แบบนี้เริ่มต้นการทำงานจะได้มีพลังใจในการทำงานเพราะอะไรเจ้าของร้านบอกว่าผมเอาภาพนี้มาโพสต์ลงไม่ใช่อะไรหรอกในวันที่ผมเหนื่อยอ่ะในวันที่ผมท้อผมจะได้กลับมาดูแล้วก็จะได้เห็นว่าเออเนี่ย คนที่เขาลำบากกว่าเราก็มีอีกตั้งเยอะแยะนะครับนี่คือในมุมของเจ้าของร้านคุณผู้ชมครับเอาเรื่องนี้ลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณประสิทธิ์ปัตตเนศนะครับเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ปทุมธานีเดี๋ยวใครอยากจะตามไปอุดหนุนได้นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
เนี่ยพี่คนนี้ใจดีมากเลยบอกไอ้ภาพเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วคุณประสิทธิ์บอกอย่างนี้บอกผมนะผมเป็นคนต่างจังหวัด มาตามพ่อแม่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็ก
อืม
ตอนที่มานี่แบบชนิดเหมือนที่เขาบอกว่าเสื่อผืนหมอนใบอะ
ครับ
หอบหิ้วกันมาแบบนั้นเลยครอบครัวลำบากนะฮะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บมีตังเลยตัวคุณประสิทธิ์บอกผมเคยยากจนมาก่อนเคยไม่มีตังมาก่อนเพราะฉะนั้นผมเข้าใจเลยอะว่าคนที่เขาไม่มีเงิน
อืม
ผมช่วยตรงไหนได้ผมจะช่วยเต็มที่และที่อยากจะโพสต์ เพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่า คนที่เขาไม่มีตังค์คือเขาไม่มีตังค์จริงๆนะ
ค่ะ
จะเป็นหลักสิบหลักร้อยหรือเท่าไหร่บางทีไม่มีตังค์ติดกระเป๋าเลยด้วยซ้ำคือเหมือนคุณลุงท่านนี้เก็บของเก่าอ่ะขนาดของตอบแทนยังไม่มีเลยอ่ะสิ่งที่คุณลุงตอบแทนได้ก็คือนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วนั่นก็คือการก้มลงกราบแบบนี้ครับ
คนที่ผม ช่วยเหลือเขาแล้วเขาตอบแทนโดยการ ก้มกราบอย่างเงี้ยคือมัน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 สุดๆนะครับ ของคนที่เขาเขาไม่มีอะไรจะตอบตอบแทนเรา แต่เขาแบบแสดงออกมาคือมัน มันมันมันเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกแบบมันจุกในอกอะครับ
เห็นว่าวันนั้นพี่ร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลย
ก็น้ำตาก็ซึมเลยครับน้ำตาซึมแบบเออที่คนเราแบบเวลาแย่แย่จริงๆตอนที่พ่อแม่ทำงานในก่อสร้างที่กรุงเทพนะครับ ก็อยู่วัดกินข้าวก้นบาตรเลยครับ ก็ว่าอ่ามันจะสัมผัสได้ครับถึงความที่ไม่มีความที่หิวอะไรเงี้ยครับก็เราเจอคนแบบเนี้ยเราก็เลยก็เลยช่วยเหลือเขา
แล้วคุณลุงเขา
เนี่ยแล้วคุณประสิทธิ์บอกว่าคุณลุงที่เราเห็นในภาพเนี่ยแกเป็นคนเก็บของเก่านะคะแล้วใช้ชีวิตสมถะมากคือลุงไม่เคยรับเงินใครนะขอรับแค่ข้าวคือหลังโพสต์ออกไปอะค่ะคนถามกันเยอะอยากจะช่วยคุณลุงคุณลุงบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่ดีกว่าแกอยากใช้ชีวิตเงียบๆไม่อยากวุ่นวายแค่เก็บของเก่าอะได้วันละเจ็ดสิบบาทแกบอกว่าแกพอละ
ครับ อืม อ่า
แกขออยู่แบบนี้ถ้าเกิดว่าจะมีน้ำใจกับแกเป็นอาหาร
เออ
แบบนี้พอแล้วไม่รับเงินด้วยนะคะทีนี้ในมุมของคนดีคุณประสิทธิ์คุณผู้ชมถ้าผ่านไปเส้นทางนั้นอุดหนุนกันหน่อยไหมไปทำความรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยนะคะร้าน
ครับ เออ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าหม้อใหญ่ไก่มะระสาขาสองค่ะตั้งอยู่ถนนทางหลวงสามสี่ห้าลงสะพานปทุมธานีสองนะคะมุ่งหน้านนทบุรีเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวมันไก่ไก่ย่างไก่ทอด ไปอุดหนุนคนดีแบบนี้จะได้ต่อยอดน้ำใจในสังคมค่ะ
เออเนี่ยผมเข้าไปดูในเพจร้านนะเขามีเพจด้วย
ครับ
อืมค่ะ
นะ
อา
น่ากินชาข้าวมันไก่แบบเนี้ย
<laughs> ค่
กิน
ไม่ติดเล
ะ
ได้ทุกวันด้วย
ยนะ ข้าวมันไก่ก็ได้ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
เออ
ชอบมาก
ก็ได้
เอามาทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะเออ
เอออุดหนุนเยอะๆค่
เออ
ค
ะ
อะไปอุดหนุนกันคุณผู้ชม
รับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.